สวัสดีครับป้า อ่าเรียนเชิญหน่อยครับผมเจ้าที่ตำรวจครับ อันนี้ป้ามาลีป่ะ ใช่เนาะเดี๋ยวรบกวนออกมาหน่อยครับ เจ้าที่ตำรวจจากสืบนครบาลครับ อ่าก็คือป้าเนาะ คือนางมาลี อันนี้นะครับเป็นหมายจับศาลอาญานะครับลงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ที่ ห้าห้าสองสามทับสองห้าหกเจ็ด ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นหรือ และ โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูล คอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหมายจับวันนี้ป้าได้ไปเปิดบัญชีให้กับคนอื่นไหม
ก็คือเขาก็อะไรอะเหมือนว่าให้ไปเปิดแล้วเราก็ใช้มาตลอดแล้วแฟนก็ ไปเล่นเว็บการพนัน
ครับ
อ่า แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมันไปยังไงต่ออย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็พอดีก็มีฝรั่งเข้ามาเขาก็บอกว่าแฟนบอกว่าอ่ะเธอคุยกับฝรั่งคนนี้ ก็เลยว่าพอแฟนเสียก็เลยมาคุยจังๆเนี่ยคือปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เออแล้วเขาก็ให้เราโอนเงินไปไปมามาอะไรเงี้ย ประมาณห้าพัน
ไม่ใช่โอนเงินเนี่ยเพราะเพราะอะไรถึงเราถึง
ก็เขาบอกว่าไปแลกเงินสองแสน
โอนโอน หมายถึงว่าคุณป้าเนี่ยอยากได้เงิน
สองแสนเพื่อจะเออเพื่อจะเอามาปลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
จากฝรั่ง อ่าตัวฝรั่งเนี่ย ก็เลยให้คุณป้าเนี่ยกรอกทำธุรกรรมต่างๆให้
ใช่แต่คุณป้าทำไม่เป็น
อ่าแล้วก็คุณป้า ก็ส่ง
ส่ง
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนให้เขา
ด้านไหนบ้างฮะ
ด้านหน้ากับด้านหลัง
ด้านหลังถูกไหม แล้วเขาก็หลอกให้ทำธุรกรรมเนี่ย
ทำธุรกรรมเพื่อจะเอาเงินมาให้เราสองแสน
อ่า
แล้วก็ให้เราโอนไปทีละครั้งทีละพัน ทีละพัน
จนจนกี่ครั้งฮะทีละพันนะฮะ
จนสามจำได้ว่าสี่ครั้งอ่ะ
สี่ครั้งใช่ไหมก็รวมเป็นเงินสี่พัน
ใช่ ใช่ประมาณสี่พัน
โอเคแล้วก็สุดท้ายจากที่ป้าจะ อ่าจะได้เงินสองแสนจากฝรั่งกลับกลายเป็นว่าป้าต้องเสียเงิน
ใช่ไปกู้ไปกู้เขามาอีกต่างหาก
สี่พัน เรื่องนี้อยากฝากอะไรถึงประชาชนไหมครับเกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้าเนี่ยฮะ
ก็ก็ต้องฝากด้วยว่าอย่าทำแบบนี้เราอะรู้เท่าไม่ถึงการที่เราทำแบบนี้ไปแล้วไง
อันนี้มันเกี่ยวกับความโลภไหมฮะ
ใช่ความโลภของเราเรายอมรับว่าความโลภของเรา